ดูข้อสอบสอวนเคมีปีหกแปดข้อนี้ครับหนูครับ ไอ้ข้อนี้เขาบอกว่าเรามีแก๊สฮีเลียมนะครับอยู่ ศูนย์จุดห้า โมลครับ อันว่าแก๊สฮีเลียมเนี่ยนะครับหนูครับ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์เป็น เอช อี ไอ้นี่จะมีเลขมวลเท่ากับสี่นะครับอันนี้หนูดูเอาจากหน้าแรกของข้อสอบเลยนะครับยังยังไม่พอครับ เรายังมีแก๊ส เอ็กซ์ สอง อีกตัวหนึ่งครับ ไอ้แก๊ส เอ็กซ์ สอง เนี่ยเรามีอยู่ ศูนย์จุดสองห้า โมลครับอันนี้แต่คิดเป็นจำนวนโมลแล้วก็มีตัวนี้โมลนะครับทีนี้ครับ ยังบอกอีกว่าไอ้ฮีเลียมกับ X เนี่ยนะครับมันจะมีมวลรวมกันเท่ากับสิบแปดกรัมทั้งฮีเลียมทั้ง X นะครับมีมวลรวมกันเท่ากับเท่านี้ถามตูมเดียวครับมวลอะตอมของ X ก็คือมวลของ X หนึ่งอะตอมอ่ะมันจะมีค่าเป็นเท่าใดครับหนูครับ แม่โดนโจทย์มามุกนี้ละก็มันก็ต้องค่อยๆคิดไปทีละนิดทีละหน่อยเอ้าเล่นเฉพาะฮีเลียมตรงนี้ก่อนก็แล้วกันครับหนูครับ ฮีเลียม ศูนย์จุดห้า โมล หนูหาให้ครูหน่อยสิครับว่ามันจะหนักเท่ากับกี่กรัมมีมวลเท่ากับกี่กรัม ฮีเลียมเนี่ยนะครับมันมีเลขมวลเป็นสี่อ้าวถ้าเป็นเช่นนั้น แสดงว่าฮีเลียมหนึ่งโมลเนี่ยมันก็จะหนักเท่ากับสี่กรัมพอดิบพอดีครับหนูครับหนึ่งโมลนะครับหนักสี่กรัมเอาถ้าเป็นเช่นนั้น หนูสามารถที่จะเอาโมลตัวนี้ออกแล้วก็ใส่สี่กรัมเข้าไปแทนทำได้เลยครับเอาก็หนึ่งโมลมันเท่ากับสี่กรัมอ่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนโมลออกใส่สี่กรัมเข้าไปแทนมันก็ทำได้ฮะทำได้เสร็จแล้วก็เอาสี่ไปคูณจุดห้ามันจะได้ออกมาว่าฮีเลียมตัวเนี้ยมีมวลเท่ากับสองกรัมครับหนูครับเอาเสร็จไปหนึ่งส่วนครับ เอาเอาทีนี้ทีนี้ โจทย์เขาบอกด้วยว่ามวลรวมต้องเป็นสิบแปดทั้ง X ทั้งฮีเลียมเนี่ยรวมกันเป็นสิบแปด มันมีฮีเลียมไปซะสองแสดงว่ามวลของ X นะครับมวลของ X มันก็จะต้องเท่ากับสิบหกกรัมจริงไหมจริงไหมอ่ะพอรวมกันได้สิบแปดไง เอารู้แล้วมวล X เท่ากับสิบหก ถัดจากตรงนี้ครับหนูครับ แนะนำว่าให้หนูหามวลโมเลกุลของ เอ็กซ์ สอง เลยครับ เอ็กซ์ สอง นี่มันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่นี่หาเลย หาไม่ยากครับหนู ก็แค่เอามวลเป็นกรัมนะครับหารด้วยจำนวนโมลเข้าไป ไอ้ก้อนเนี่ยมวลเป็นกรัมก็คือสิบหกครับหนูใส่ ส่วนจำนวนโมลก็คือ สองจุดห้า โมลนะครับเอาใส่อีกครับเอา ศูนย์จุดสองห้า ครับเอาใส่อีกครับหนูลองตัดทอนดูนะครับ จะได้ว่ามวลโมเลกุลตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับหกสิบสี่ครับหนูครับ เอ๊ะอย่าเพิ่งตอบนะบางคนจะพรวดไปตอบข้อคอควายแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้หกสิบสี่ที่หนูได้เนี่ย มันคือมวลโมเลกุลของ X สองตัวครับ X สองตัวครับหนักหกสิบสี่เนี่ย เอาถ้าเช่นนั้น X อะตอมเดียวตัวเดียวมันจะมีมวลเท่าไหร่ หนูก็แค่เอาหกสิบสี่หารสองครับหารแล้วก็จะพบว่ามันมีมวลอะตอมเท่ากับสามสิบสองครับเอาตอบข้อขอไข่ครับหนูครับนี่เกมเลยครับเรียบร้อยแค่นี้เอาหนูลองตรวจเช็คสักหน่อยนะครับ